Korn and Grace Family
สวัสดีครับ วันนี้เรามากินต๊อกบกกีกันนะครับ
ว้า
ไปดูกันเลย
ว ต๊อกบกกีสัญชาติอะไรครับ
สัญชาติเกาหลีครับ
ว้า วเจ๊ชอบทานใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
เราได้มาจากที่ไหนครับ
เซนทรัล
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้มีอะไร
ว้าว
มีอะไรบ้างข้างใน
มีซอสด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวดู
มีซอสซอสเผ็ดเจ๊กินซอสเผ็ดได้
ว้าวมีซอส
อันนี้คืออะไร
ต๊อกบกกี
<laughs>
ว้าวทุกคนมีเยอะมาก เดี๋ยวเราไปที่การเราใส่น้ำร้อนนะครับ
ครับ
ลงไปเลย
โอเคแล้วปิด
เอาสักพักหนึ่งนะคะ
ปิดฝา
ปิดฝา
แล้วเดี๋ยวมา
ดูกันใหม่ครับ
เตรียมทาน
ไป ในที่สุดเราก็ได้ต๊อกบกกีกันแล้
ว้า
ว
ว ลงมือทานเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาใส่ซอส
ครับผม
ช้อนกัน
ซอสถ้าใครชอบเยอะๆก็ใส่ลงไปหมดเลยได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม มันก็ใส่ในปริมาณนิดนึงใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาชิม นี่นะครับ
ร้อนอยู่ครับ
อร่อยมากเลยครับ แต่เขาไม่
โอ้โห นุ่มไหมครับ ต๊อกนุ่มไหม
อืม
นุ่มมาก
ก็เรียกกินนะครับ อยู่ในตอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับ
โอเคครับ
วันนี้พอแค่นี้นะคะ ใครอยากให้น้องเกรซไปทำอะไร ไปดูใต้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ